สวัสดีครับ นี่คือพอดแคสต์นะฮะ The Darkest Day นะครับ ผมบอยปกรณ์ครับ ฝากติดตามชมด้วยครับ
อยู่กับคุณบอยปกรณ์
ครับ สวัสดีครับ
แสดง
สวัสดีครับ
ขวัญใจเราตั้งแต่สมัยมหาลัย
อ๋อ ใช่เหรอฮะ
ต่างๆ <laughs> โอเคเรา
<laughs> ครับ
คือตอนนี้เรารู้ว่ากำลังจะมีงานใหม่ซึ่งท้าทายมาก เป็นจุดเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งในชีวิตคุณบอยใช่ไหมครับแต่ว่าอยากย้อนกลับไปถามก่อนว่า
ครับ
ตั้งแต่เข้าวงการมาอะไรเงี้ยทำงานมาเป็นนักแสดงชื่อดังเนี่ย เคยเจอกับเรื่องที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้เยอะไหม
ในชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรใช่ไหมความจริงแล้วแค่จากที่ว่าผมมาเรียนจบคณะเภสัชมาแล้วก็
ฮะ
ต้องมาทำในวงการนี้ก็ก็เปลี่ยนแปลง <laughs> แรงแล้วทีหนึ่งหมายถึงว่าเพราะว่ามันก็คนละสายงานเลยแล้วก็
อืม
เราก็มาอยู่ตรงนี้อยู่ในจุดที่เรา เอ่อไม่ได้มี skill หรือว่าไม่ได้มีความรู้แบบพื้นฐานมามาก่อน เราใช้อาศัยแบบจากประสบการณ์ที่ว่าเราเคยทำงานด้านการทำโฆษณาหรืออะไรแบบถ่ายโฆษณามาแค่นั้นเองครับแล้วก็
อืม
มาเรียนรู้จากการเรียนเพิ่มเติมตอนอยู่ในช่องนี่แหละ
อืม
ทั้งเรียน acting แล้วก็ สุดท้ายที่เหลือก็คือเป็นเรื่องของการทำเรียกว่าไงครับเป็นการเรียนรู้จากการทำงานมากกว่าเพราะว่าพอเราถ่ายละครเราก็เหมือนกับเป็นการสั่งสมประสบการณ์เก็บ skill เก็บนู่นนี่เก็บคำแนะนำจากผู้จากผู้กำกับแต่ละท่าน ก็เก็บมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ่อจนมาถึงจุดตรงเนี้ยที่วันเนี้ยผมมา ทำงานเป็น พิธีกรด้วย ก็คือเหมือนกับว่าเราเราเสริมเข้ามาจากหน้าที่หลักก็คือนักแสดงครับมาทำพิธีกร เอ่อก็ก็เป็นอีกอีกสายทางหนึ่งที่เรา คือจะใช้คำว่าสนใจ ตั้งแต่แรก ก็ไม่ถูกเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าใช้คำว่ามีมีเชื้อของมันอยู่แล้วกันหมายถึงว่า
อืมอืม
เอ่อมีเชื้อของการที่เป็นคนที่ชอบ entertain คนเป็นคนที่เวลาถ้าโดยเฉพาะอยู่ในเนื้องานที่แบบ เป็นหน้าที่ของเราแล้วเนี่ย
ฮะ
ก็ชอบที่จะเห็นคนหัวเราะชอบจะเห็นคนยิ้มชอบที่จะแบบว่าให้บรรยากาศตรงนั้นมัน
อืม อืม
มันสนุกรวมถึงในชีวิตประจำวันด้วยเป็นคนที่ชอบอยู่ในจุดที่ว่า
อืม
รายล้อมไปด้วย รอยยิ้มหรือว่าบรรยากาศแห่งความสนุกสนุกที่ไม่เครียดไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมการที่เราจะต้องแบบ โฮ โฮด้วยตัวเองแล้วอ่ะมันมันไม่ใช่แค่ละครที่เราจะต้องอะไรใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับ
ไม่กลัวเหรอครับ
ก็กลัวกลัวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมมีประสบการณ์ในการทำงานพิธีกรมาก็คือรายการดาวินชี
ฮะ
แต่ว่ารายการนั้นเนี่ยเป็นรายการหนึ่งก็คือเป็นรายการเกมโชว์
อืม
นะฮะแล้วก็สองคือเรามีพิธีกรคู่ก็คือแจ็คแฟนฉันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนกับเป็นรายการที่ต้อง
อืม อืม
คุมรายการมากขึ้นเพราะว่า
อืม
Idol Paradise เนี่ยคือรายการประกวด
อืม
รายการประกวดน้องๆนะฮะตั้งแต่อายุ
อืม
สิบสองถึงยี่สิบ ที่มาแสดงความสามารถ ต่างๆนะครับแล้วก็ เราเหลือแค่คนไปกลายเป็นพิธีกรเดี่ยวแล้ว
อืม
ที่ต้องทำงาน แบบคุมรายการคนเดียวนะครับแต่ว่าก็ยังในตรงนั้นก็ยังมีความโชคดีอยู่ก็คือมีพี่ๆกรรมการอีกสามคน
อืม
นะครับมีพี่ป๊อปปองกูลมีพี่ตรงเนรเก้ามีฮั่นอิสริยะที่มาเป็นกรรมการให้เราก็ทำหน้าที่รับส่งพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าโดยรวมก็คือเราต้องโฮรายการทั้งหมดด้วยด้วยด้วยตัวคนเดียว ก็ ก็กลัวเหมือนกัน ตอนแรกก็คือกลัวแหละเอาจริงๆเพราะว่าเราก็ไม่มั่นใจว่าว่าเราจะมาทำได้แค่ไหน เป็นคนที่ค่อนข้างกลัว ในการที่จะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในในส่วนที่เราแบบ ไม่ได้ เรียกว่าไงดีครับเหมือน ยัง ยังไม่แข็งแกร่งตรงนั้นเอาอย่างนี้ ยังยังไม่ยังยังไม่เก่งตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอ่อเพราะว่าอย่างตอนทำดาวินชีโอเคเราได้ประสบการณ์มาระดับนึงแหละแต่ว่าอย่างที่บอกพอมารายการตรงนี้เราเหมือนต้องมา มาเริ่มมา มา ต้องคุมคุมทั้งหมดคนเดียวอ่ะมันก็เลยกลัวแล้วก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเดี๋ยววันถ่ายมันจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ่ออาจจะมี
อืม
โชคดีอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นคนชอบดูรายการอยู่แล้ว
ฮะ
หมายถึงว่ารายการวาไรตี้ทั่วไปรายการสัมภาษณ์รายการเกมรายการประกวด
อืม
เป็นคนชอบดูอะไรพวกนี้อยู่แล้วทั้งทั้งไทยทั้งเทศอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยน่าจะเป็นเป็นสิ่งที่
อืม อืม
เอ่ออะไรมันวิ่งอยู่ข้างในเราเหมือนกันนะอะไรครับสามารถหยิบมาใช้ได้
มองตัวเองอยู่บนเวทีอะว่าเรามีแรงบันดาลใจมาจากใครไหมหรือแบบ พิธีกรต่างประเทศคนไหนไหมที่แบบ
อ่า
เป็น inspiration ให้เราได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
คือในความเป็นจริงแล้วพอเวลาทำงานนะครับสิ่งคำพูดหนึ่งของของคนที่ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงตรงนี้
ครับ
เอ่อ จุดหนึ่งที่ที่ถ้าถ้ามีแล้วจะดีมากๆก็คือ การเป็นตัวของตัวเอง
อืม
เรียกว่าเป็นสไตล์ของตัวเองเอาอย่างนี้แล้วกัน
อืมอืม
แต่ว่าแน่นอนคือก่อนที่จะมีสไตล์ของตัวเองอะ
อืม
เราต้องมี skill
อืม
ก่อน
อืม
แล้วเราก็เรียกว่า เราต้องมี skill แล้วก็เหมือนกับเราต้องมีแบบอย่างให้เรา
อืม
สามารถเดินตามก่อน
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือก่อนหน้านี้ผมก็ ผมก็รู้สึกว่าทุกคนน่ะเป็นแบบอย่างของผมหมด
อืม
เอ่อแล้วยิ่งพอผมเริ่มมาทำดาวินชีเนี่ย
ฮะ
จากที่ว่าแต่ก่อนดูรายการเพื่อความบันเทิง มันก็มากกว่านั้นแล้วไง
อืม
มันก็คือเป็นการดูเพื่อการศึกษาด้วย
อืม
พอเราดูปุ๊บเราสนุกเฮฮาแต่เราก็ดูจังหวะของพิธีกรด้วยว่าอ๋อ เอ่อการทำงานพิธีกรมันมียังไงบ้างมันต้องมีการเอ่อผ่อนหนักผ่อนเบาตรงจุดไหนบ้างจังหวะพูดส่งเข้านู่นส่งเข้านี่
อืม อืมอืม อืม
เอ่อมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนอะไรตามสถานการณ์ต้องแก้ปัญหาอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ผมก็เรียกว่าเอาทุกคนน่ะ มาเป็นครูของผม
ครับ
เป็นเป็นคนที่ให้ผมเดินตาม
อืม
เอ่อทีนี้ ถามว่าผมยึดคนใดคนหนึ่งเป็นเป็นแบบอย่างในการทำงานหรือเปล่า
อืม
คืออาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าถามว่าณตอนนี้มีคนที่ผมชื่นชอบแล้วก็เป็นไอดอลไหมอะ
อืม อืม
ในในวงการพิธีกรตรงเนี้ยผมมี
อืมอืม
ก็คือพี่หนุ่มกรรชัย
อ๋อ
เพราะว่าเราเราเราชื่นชอบในในในสไตล์การทำงานของเขาเอาอย่างนี้เราชื่นชอบในความ
ฮะ
เอ่อจริงจัง
อืม
ที่ซ่อนความไม่จริงจังอยู่
อืมอืม
เราชื่นชอบในการที่ความสามารถในการโฮรายการด้วยตัวคนเองด้วยตัวคนเดียวทั้งหมดได้ยกตัวอย่างเช่นในในรายการโหนกระแสเงี้ยเป็นรายการสดที่เวลาจำกัด
ครับ อืม อืม
ซึ่งต้องการ เอ่อการ ไข ความจริงให้กระจ่างภายในระยะเวลาครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะต้องเอ่อ มีการวางแผนอย่างดีว่า เดี๋ยวเขาต้องณช่วงเวลานี้ถึงตรงนี้เขาต้องถามอะไรยังไงบ้างเขาต้องเคลียร์ประเด็นอะไรยังไงบ้างถ้าเคลียร์ถึงจุดตรงไหนแล้ว
อืม
มันไปต่อไม่ได้เขาต้องเปลี่ยนไปถึงประเด็นไหนต่อดีให้มันรู้สึกว่า
อืมอืม
มันไปต่อได้โดยไม่ติดขัดหรือว่าไม่รู้สึกแปลกๆให้มันเนียนไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือผมผมรู้สึกว่านับถือในการโฮรายการของของพี่หนุ่มแล้วก็ ที่เมื่อกี้ที่ย้อนกลับไปที่ว่าชอบก็คือชอบในการที่ทำให้ทุกอย่างที่มันดู ดูเครียดดูจริงจังอ่ะ ซึ่งบางทีมันก็จะต้องมีกลุ่มคนที่แบบว่าไอ้เครียดอ่ะบางทีแบบรายการพวกนี้มันก็น่าติดตามแหละแต่ว่ามันต้องมีกลุ่มคนที่ว่าโอ้ยเครียดดูไม่ไหวละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่หนุ่มอ่ะเขาจะใส่ความเป็นตัวเขาลงไปในนั้นอ่ะทำให้
อืม
ความเครียดตรงนั้นอ่ะมันผ่อนลง
อืม
แล้วมันดูแบบมันดูดูสนุกไปได้ด้วยอ่ะดูดูได้ความจริงด้วยได้ความรู้ด้วยได้ได้ความบันเทิงมาในตัวแบบที่ไม่รู้ตัวด้วย
ฮะ อืมแล้วคุณบอยจะต้องแบบกักตัวเองไหมเพราะว่าบางทีอะถ้าเป็นเราไปเลยอะ
อ่าฮะ
คือภาพลักษณ์คุณบอยก็นึกนึกว่าจะมีความนิสัยแบบขี้เล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า ครับ
พอมาพอมาในฐานะพิธีกรแล้วเราเรา เราต้องเราต้องแบบเฮ้ยแค่แปดสิบหรือเปล่าหรืออะไรหรือว่า
อ่าฮะ อ่าโอเคครับ
หรือว่าเราควรจะต้องร้อยอะไรเงี้ย
ใช่อ่ะอันนี้ก็คือการการเรียกว่าอะไรครับการการคุม character ของตัวผมเอง
ฮะ
ให้เข้ากับ character ของรายการอย่างอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกโอเคผมมีพี่หนุ่มเป็นไอดอลแต่ว่า
อืม
ผมก็ไม่ได้เอาตัวพี่หนุ่มมาใส่ในตัวผมแล้วไปทำงานคือผมก็พยายามจะเป็นตัวของผมเอง
อืม
ให้มากที่สุดหมายถึงว่าการทำพิธีกรสำหรับผมผมคิดว่ามันไม่เหมือนการแสดงการแสดงมันคือ เอา ตัวเราอะไปเป็นหุ่นเชิดให้กับตัวละครสวมเข้ามา
ครับ
แล้วเราก็เล่นไปตาม character ของตัวละครตัวนั้นแต่ว่าพิธีกรอ่ะมันคือการเอาตัวเราอะครับไปใส่อยู่ใน
อืม
รายการแต่ละรายการด้วย character ที่เป็นไปตาม character ของรายการนั้น อันนี้คือสิ่งที่ผมพยายามจะให้เป็นอย่างนั้น โอเค ผมอาจจะเพิ่งมาทำได้แค่สองรายการ แต่ว่า
ฮะ
เนี่ยอย่างเช่นตอนผมทำ Da Vinci character ของผมก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม
พอผมมาทำ Idol Paradise
อืม
แน่นอนผมยังเป็นตัวผมเองอยู่แต่ว่า
อืม
character ที่ผมได้รับ brief มา
อืม
ก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
กับตอนทำดาวินชี
อืม
แม้แต่การจังหวะการพูดโทนเสียง
ฮะ
หรือว่าการโยนเข้า เอ่อปิดเบรกการโยนไปต้อนรับแขกรับเชิญ ก็จะมีการโยนที่ด้วยน้ำเสียงหรือว่าโทนเสียงที่
อืม อืม
ไม่เหมือนกัน รวมถึงเวลาพูดคุยกับ เอ่อ คนที่มาร่วมรายการอย่างเช่น Idol Paradise เนี่ย ก็จะมีที่คุยหลักๆ ก็จะเป็นน้องๆที่มาประกวด
อืม
character ผมในรายการนี้ก็คือการเป็นพี่ชายที่ที่น่ารักของน้องๆให้คำ
อ๋อ ฮะ
แนะนำได้
ครับ
ให้ให้เรียกว่าเป็นพี่ชายที่ให้กำลังใจ
อืม
แล้วก็ทำให้น้องๆแบบไม่ตื่นเต้นแล้วก็ลดความเกรงในการที่จะมาประกวดรวมถึงอ่าอะไรประมาณนี้ครับ
อืมโอเคในฐานะพิธีกรมือใหม่แล้วกัน
อ่ามือใหม่ใช่ครับมือใหม่ใช่คำว่ามือใหม่ใช่ครับ
ใช้คำนี้ใช้คำนี้ ผมเชื่อว่าคนที่กำลังดูอยู่อ่ะหลายคนก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นพิธีกรแล้วก็อยากจะทำงานอะไรแบบนี้บ้างขอคำแนะนำจากพี่ชายคนนี้ได้ไหมครับ
ครับ <laughs>
ว่าเอ๊ะเราควรจะต้องเริ่มยังไงนะหรือเราต้องฝึก skill การพูดหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยคือ
อ่าฮะ
คือขอพื้นฐาน basic ให้กับคนดูหน่อยฮะ
ครับอันนี้แนะนำในฐานะมือใหม่
มือใหม่ด้วยกัน
มือใหม่ด้วยกันนะครับผมเอาเอาแนะนำเท่า เท่าที่ความรู้ที่ผมมีแล้วกันเท่าเท่าที่ผม
ฮะ
รู้สึก
อืม
กับการเป็นพิธีกร เออผมว่าสิ่งที่สำคัญของการเป็นพิธีกรก็คือ การต้องดูเยอะฟังเยอะครับถ้าถามผมนะ
อืม
คือแน่นอนในรายการอ่ะการเป็นพิธีกรอ่ะต้องพูดเก่ง ต้องพูดฉะฉานต้องอะไรเงี้ยแต่ว่าก่อนจะพูดเก่งพูดฉะฉานอ่ะผมว่าต้องฟังเยอะดูเยอะก่อน พอฟังเยอะดูเยอะเราจะมี เอ่อองค์ความรู้เยอะเราจะมีคำต่างๆมีรูปแบบประโยคต่างๆเอ่อ มี มีสิ่งต่างๆที่จะมาพูดได้เยอะอะครับถ้าถามผมนะแล้วมันทำให้เวลาอยู่ในรายการเนี่ย
อืม
เวลาเราพูดคุยหรือว่าดำเนินรายการเนี่ยในบางจังหวะ ถ้า แน่นอนการดำเนินรายการมันจะมีสคริปต์แต่นอกเหนือจากสคริปต์มันคือ
อืม
improvise
อืมอืม
ซึ่งผมว่าสิ่งที่คนดูชื่นชอบก็คือการ improvise นั่นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราฟังมาเยอะดูมาเยอะ พอจบจากช่วงที่เป็นสคริปต์แล้วพอมาเป็นช่วงที่ต้อง improvise เนี่ยเราจะทำมันได้อย่างลื่นไหลแล้วก็ไม่เคอะเขินไม่ติดขัด
อืมอืม
ผมว่าจะทำให้การทำพิธีกรเนี่ยมัน
อืม
สามารถ ไหลต่อไปเรื่อยๆให้คนดูสนุกได้ครับ
อืม อืมอืม เวลาคุณบอยเครียดเครียดนี่เป็นเป็นคนยังไงฮะ เวลาเจอเรื่องเครียดเคยเครียดมา
อ่า เครียดเครียด
คนเรามันต้องเครียดใช่ไหม
เอ่อ ใช่อะอย่างอย่างตั้งแต่คุยกับพี่มาพี่พี่จะพูดหลายทีแล้วว่าผม
อ่า
ผมเป็นคนเป็นคน friendly เป็นคนแบบเออ
เป็นเป็นคนเครียดหรือเปล่า อ่า
เหมือนกับว่าดูแล้วผมเป็นคนชอบทำให้ทุกคนสนุกสนานอะไรเงี้ยความจริงผมเป็นอย่างนั้นหมายถึงว่า
อ่าฮะ
เอ่อคนทั่วไปก็จะมองผมแบบนั้น
อืม
โดยเฉพาะคนที่มองผมผ่านกล้องหรือว่า เอ่อเวลาไปงานอีเวนต์หรือว่าเห็นในทีวี ทั่วไปอ่ะเขาจะมองผมเป็นแบบนี้หมดคนที่รู้จักผมแบบ คนที่รู้ว่าอันนี้คือ บอย ปกรณ์นะครับบอย
อืม
ปกรณ์แบบสัญลักษณ์ก็คือความ friendly ขี้เล่น รวมถึงทั่วไปด้วยก็คือใช่ผมมาเป็นอย่างนั้นแต่ว่า ผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งหมด <laughs> ผมเป็นอย่างนั้นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าความจริงอีก
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมเป็นคนจริงจังเป็นคนแบบ คิดมากเป็นคนคิดเยอะเป็นคน ซีเรียสจริงจังกับการใช้ชีวิต ห้าสิบ ห้าสิบ เลย
อืม
ถ้าเกิดไอ้ไอ้ห้าสิบที่เหลือเนี่ยคนที่จะรู้ก็คือคนในครอบครัว แล้วก็ มีเพื่อนๆที่สนิทอะไรอย่างเงี้ยจะรู้ เอ่อแต่ว่าคือ แค่ว่าผมอะเหมือนกับอย่างที่บอกไปแต่แรกผมเป็นคนประเภทที่ชอบอยู่ในจุดที่ ไม่ ไม่เครียด
อืม
เพราะแล้วยิ่งผมทำงานตรงนี้ด้วยอะ
ครับ
มันเป็นงานที่ เอ่อต้อง entertain คนดูหรือว่าอะไรก็ตามอะ คือผมก็ไม่รู้ว่าเวลาผม อยู่ข้างนอกเจอคนทั่วไปอะผมจะเอา อีกมุมหนึ่งที่เครียดๆออกมาให้คนเห็นทำไมแค่นั้นเองผมผมเลือกที่จะเอามุมที่สนุกสนุกให้คนดูดีกว่าแต่ว่า เอ่อถ้าการทำงานอ่ะเฮ้ยผมจริงจังคนที่ทำงานด้วยกันก็จะรู้ว่าผมจริงจังหรือว่า อย่างคนที่บ้านจะรู้ว่าผมเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยคิดมากเรื่องนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่ผมก็ผมก็เลือกที่จะแค่ว่าระบายหรือว่าบอกกับคนในบ้านแค่นั้นหรือว่าเพื่อนสนิทผมก็ไม่รู้ว่าจะเอามาบอกคนข้างนอกให้เขาเครียดตามไปกับผมทำไมเพราะว่าเขาก็ช่วยแก้ผมแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ แล้วก็ แล้วก็ถึงแม้ว่าเออสมมุติว่าผมเกิดเรื่องเครียดออกมาหลายคนบอกว่าเอ้ยผมเกิดเรื่องเครียดออกมาแล้วผมต้องออกมาทำงานอ่ะมันจะไม่ติดออกมาหรออาการเครียดอะไรเงี้ยเอ้ยมันมันก็ติดออกมาเหมือนกันครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็แสดง
อืม
ภาคที่ แบบ happy ดีกว่าให้ดูให้มวลรวมมันสนุกดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วบางทีเราก็จะได้ลืมๆในส่วนที่เราเครียดๆไปก่อนอะไรเงี้ย
ก็คือแสดงว่าครอบครัวแหละคือสิ่งสำคัญที่จะช่วยประคับประคองเราให้แบบ อารมณ์ดีมีความสุขนี้ป่ะ
ไม่ได้เป็นคน ไม่ไม่ได้เป็นคนอารมณ์เสียง่ายนะแต่เป็นคนจริงจัง
อ่า อืม
เป็นคนจริงจังกับการใช้ชีวิตเป็นคนคิดเยอะ
อืม
เป็นคนคิดเยอะขี้นอยอะไรทำนองเนี้ยขี้นอยครับแต่ว่าไม่ได้เป็นคนขี้หงุดหงิด
อ๋อ
ใช่เป็นคนขี้นอยเป็นคนแบบอะไรเล็กๆน้อยๆเก็บมาคิดอะไรพวกเนี้ยครับใช่
วิตกแหละ
เออใช่ใช่
อืมอืม ก้าวข้ามยังไงครับเวลาเราเจอเรื่องที่มันต้องวิตกมากๆเช่น มาทำงานพิธีกรครั้งแรกอะก็ต้องวิตกอยู่แล้วอะไรที่มันอะไรที่มันเริ่มต้นใหม่อ่ะ
เออ
น่ากลัวเสมอ
ใช่ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องเอาผมเป็นอย่างนั้นเลยสำหรับผมอะอะไรที่ต้องเริ่มต้นใหม่เนี่ย
อ่า ละครเรื่องใหม่
ยากเสมอแล้วก็นอยเสมอ
อืม
กลัวเสมอ
อืม อืม
เอ่อสำหรับ ถ้าถ้าถ้าเป็นเรื่องการทำงานอ่ะวิธีที่จะกลบความนอยของการวิตกที่จะมาทำงานก็คือการเตรียมตัวหรือว่าทำการบ้านอย่างดีที่สุดนั่นแหละ
อ๋อฮะ
คืออย่างอันเนี้ยผมก็ใช้วิธีว่าอ่ะผมก็มีการคุยกับโปรดิวเซอร์ว่า
ครับ อืม
รูปแบบรายการจะเป็นยังไงหน้าที่ของผมทำอะไรบ้างผมเลือกที่จะชิงบอกโปรดิวเซอร์เลยว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมทำได้อะครับพี่มันน่าจะมีประมาณนี้นะแต่ว่าผมมีจุดจุดด้อยอยู่เหมือนกันนะคืออันนี้นะ
อืมอืม
ผมฝากพี่ช่วยดูให้ผมหน่อยว่าถ้าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือก็คือการสื่อสารพูดคุยทำการบ้านพอมาวันจริงก็
อืม
มาคุยกันใหม่มาซ้อมให้รู้สึกว่า มันดีที่สุดณตอนนั้นแหละ
อืม อืม
ถึงแม้ว่าแน่นอนคือการทำงานนะครับในวันแรกในครั้งแรกอ่ะมันก็ต้องมีการตะกุกตะกักมันก็ต้องมีอะไรที่แบบว่า มันยังไม่ใช่ที่ของเราเต็มที่เราเราเพิ่งมายืนอยู่เพราะฉะนั้นเรายังไม่สามารถที่จะคุ้นชินกับมันได้แต่เราต้องรีบคุ้นชินกับมันให้เร็วที่สุด
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราต้องต้องเตรียมตัวแล้วก็ทำให้ดีที่สุดให้เต็มที่ณณตอนนั้นเท่าที่เป็นไปได้อันอันนี้คือการอันนี้คือจุดหนึ่งในการที่จะลดความ
ฮะ
วิตกกังวลนั้นได้
ฮะฮะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆที่ที่แบบไม่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานหรือว่าเป็นเรื่องแบบที่เราเก็บมาคิดอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ ปล่อยให้เวลามันผ่านไปเดี๋ยวบางทีมันก็หายหายไปเอง
อยู่กับตัวเองอย่างนี้ป่ะ
อ่ะ ไอ้ที่มันจะทำให้หายไปอ่ะที่แน่ที่มันหายไปแน่นอนก็คือเรื่องเวลานั่นแหละแต่ว่ามันจะหายไปเร็ว
ฮะ
หนึ่งวันอาทิตย์หนึ่งหนึ่งเดือน
อืม
มันจะเร็วจะช้าแค่นั้นเองครับใช่
อืม อืม งั้นความจริงว่ามันก็จะมีบางบางงานที่มันไม่ success
เออมีก็ต้องมีฮะ
แล้วแล้วก็มีบางงานที่ success ไปเลยอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วพอเราเป็นคนที่วิตกกังวลแล้วน้อยมากอ่ะเราก้าวข้ามไอ้ไอ้ความรู้สึกอย่างนั้นยังไงบ้างฮะ
อืม ก็ อย่างที่พี่บอกอะครับ ทุกคนทุกความจริงทุกงานอ่ะมันต้องมีงานที่ได้กับไม่ได้โดนกับไม่โดน
อืม อืม
เป็นไปตามที่หวังกับไม่เป็นไปตามที่หวังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้ที่เป็นไปตามที่หวังแน่นอนเราก็จะ happy ยินดีกับมัน
อืม
แล้วก็เป็นกำลังใจในงานที่จะไปสู่งานต่อไป
อืม
แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เจองานที่ไม่เป็นไปตามหวัง <laughs> ไม่ว่าใครมันก็ต้องผิดหวังไม่ว่าใครมันก็ต้องแบบแป้วใจแป้วแบบเออ แต่สุดท้ายมันก็ได้แค่นั้นอ่ะมันกลับไปแก้อะไรไม่ได้ครับมันกลับไป
อืม
ถ่ายใหม่ไม่ได้มันกลับไปบอกให้คนดูดูใหม่ไม่ได้มันก็แก้ไม่ได้เพราะฉะนั้น สิ่งที่มันจะทำได้ก็คือแค่มาทบทวน
อืม
ว่าเฮ้ยมันมันเป็นเพราะอะไรนะ
อืม
มันเป็นที่ที่ตัวเราตรงไหนบ้างแล้วเราจะไปเอาตรงนี้ไปปรับใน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 งานต่อไปยังไงบ้าง กับเรื่องของใจเรา
อืม
ว่า เออเราจะทำใจกับมันได้เร็วหรือช้าแค่ไหนแค่นั้นเองผมว่านะคือมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม อืม
เออ ผิดหวังมากก็นอยนานหน่อย
อืม
ผิดหวังน้อยก็นอยแป๊บเดียวอย่างเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเองอ่ะสุดท้าย ระหว่างทางมันก็จะมีอะไรเข้ามา
อืม
ทำให้ ไอ้เรื่องพวกนี้มันจะค่อยๆหายไปเอง
อืม
ครับประมาณนั้น
ทบทวนกับตัวเองบ่อยไหมครับ
ก็บ่อย
เพราะว่าเราเป็นคนที่คิดเยอะอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมอืม
ทบทวนบ่อยทบทบทวนบ่อยครับ
ทบทวนทบทวนในแบบคุณบอลนี่คือทบทวนแล้วได้ข้อสรุปมาหรือทบทวนแล้วก็คือทบทวนไปก่อน
ทบทวนแล้วความจริงส่วนใหญ่จำเป็นต้องได้ข้อสรุป
อืมเราตั้งมั่นว่าเราต้องได้ข้อสรุป
จำถ้า ถ้ามันเป็นเรื่องที่มีข้อสรุปได้ก็ ก็ ส่วนใหญ่จะทบทวนให้ได้ข้อสรุปแต่ถ้าเรื่องไหนที่รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ข้อสรุปก็จะ
อืม
มานั่งคิดให้มันปวดหัวเล่นๆด้วยด้วยด้วยภาษาคนขี้นอยอ่ะไอ้ตามตามภาษาคนขี้นอยอ่ะ
อืม
ก็คิดไปเท่านั้นแหละก็สุดท้ายก็ ก็ผ่านไป
แสดงว่าเป็นคนนอนหลับมา
เออ แต่ก่อนอ่ะถ้าเป็นแต่ก่อนแบบอ่ะย้อนไปสักห้าปีที่แล้วอะต่อให้มีเรื่องเครียดเสียใจ
อ่า อืม
ทะเลาะกับแฟน
อืม
อะไรก็ตามแค่ไหนก็ตามอะนอนหลับ
อืม
นอนหลับตลอดยิ่งแบบเครียดบางทีหลับเร็วด้วยเครียดเหมือนกับใช้สมองเยอะแบบว่าหน่อยหน่อย แต่เก็บไปฝันไหมอีกเรื่องหนึ่งแต่หลังๆพอเริ่มอายุเยอะขึ้นมาผมว่าไม่รู้อาจจะเกี่ยวกับอายุด้วยครับถ้าบางทีถ้ามีเรื่องเครียดมากๆก็
อืม
นอนไม่หลับบ้างบ้างแต่แต่ไม่เยอะมากครับ
อ่ะงั้นถ้าถามในวัยเนี้ยมองว่า safe zone ของตัวเองคืออะไรเรายังมี safe zone อยู่ไหมหรือเราเรายังเป็นคนที่กล้าที่จะออกไปเผชิญ อย่างอื่นอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็ ครึ่งครึ่ง
อืม
กล้าสำหรับสิ่งที่คิดว่าออกไปแล้ว เราจะไปต่อได้
อืม
คือไม่ได้กลัวเจ็บหมายถึงว่าออกไปเนี่ยเจ็บได้
อืม
ล้มได้ มีแผลได้แต่สุดท้ายแล้วต้องต้องไปต่อได้
อืม
ถึงจะก้าวออกไปแต่ถ้าอีกเส้นหนึ่งที่
อืม
เปิดมาก็เจอเหวเลย
อืม
อย่างเงี้ยเปิดประตูมาเจอเหวเลยคือเจ็บตัวแน่นอน
อืม อืม
ไม่มีอุปกรณ์อะไรช่วยให้เราข้ามเหวนี้ได้เลยแบบความสามารถเราไปไม่ได้
อืม
ทางนี้ไม่ได้ ปิดประตูไม่ไปดีกว่า เก็บแรงไว้ไปอีกเส้นอื่นที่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 มันน่าจะเหมาะกับเราหรือว่า
อืม อืม
ความสามารถเราพอจะไปได้เป็นประมาณนั้นมากกว่าใช่ใช่
อืม คือไม่ได้ไม่ได้ว่าแก่หรอกแต่เราอยากรู้ว่าเรากระตุ้นตัวเองยังไงให้เรามีความรู้สึกสดใหม่ได้ทุกวันได้บ้างอะไรเงี้ย
เออ ผมผมมีความคิดอย่างนี้ดีกว่าผมมีความคิดแค่ว่าพอเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาหาเราเอง
อืม
ให้เราทำเอง
อืม
แล้วเราก็จะสนใจไอ้อย่างนั้นขึ้นมาเองโดยที่แต่ก่อนไม่เคยสนใจมาก่อนเลย
อืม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 
อืมไอ้ผมสำหรับผมนะคือถ้าถ้านอกจากเรื่องของร่างกายที่ผมพยายามดูแลตัวเองให้มัน
ฮะ
ให้มันดีอยู่ตลอดพยายามให้มันดีอยู่ตลอดให้มันแบบว่าอายุสามสิบหกแล้วฉันก็ยังอยากแข็งแรงอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
อันนั้นคือเรื่องของร่างกายแต่ว่าถ้าเรื่องของเรื่องของใจอะที่ว่าทำยังไงให้รู้สึกว่าเราแบบยังไม่ใจไม่แก่เอาอย่างนี้
อ่าอ่า
อันนั้นอาจจะเป็นด้วยพื้นฐานของผมเองที่ เรารู้สึกว่าเราเราก็ยังไม่ค่อยโตเองอะข้างในอะเรายังสนใจอะไรที่เด็กๆสนใจ
อ่า อืมอืม
ยังชอบเล่นเกมยัง
อืม
ชอบของเล่นยังชอบยังชอบไปทำกิจกรรมอะไรที่แบบวัยรุ่นเขาทำกันเราก็ยังชอบอยู่แต่งตัวแล้วก็ชอบแต่งตัวสบายๆแบบเหมือนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่ส่วนที่เหลือ
อืม
ไอ้ความท้าทายหรือว่าความตื่นเต้นในชีวิตอะสำหรับผมนะตอนนี้มันคือมันจะมาตามวัยผมรู้สึกว่าเดี๋ยวพอโตขึ้นพวกสิ่งเหล่านี้
อืม อืม
มันจะผัดเข้ามาให้เรามีเป้าหมายใหม่ๆอยู่เรื่อยๆเอง
อืมก็คือเราก็ยังไม่หยุดที่จะมองหา เป้าหมายใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆแหละถ้าเข้ามาเราก็พร้อมสู้แหละ
คือผมเนี่ยนะเป็นประเภทแบบ
อืม
จะไม่ได้ค่อยแบบ ตามหา
อ่า
ผมเป็นประเภทหมายถึงว่าแบบไม่ใช่ว่า
ฝ่ายตั้งรับเนี่ยเหรอ
ก็ไม่ได้ว่านั่งตั้งรับอย่างเดียว
อ่า
ถ้าเป็นปลาผมอาจจะไม่ใช่นักล่าที่แบบ
อืม
ล่าหาเหยื่อ
อืม ไม่ใช่เสือ
เออใช่แต่ว่าผมก็อาจจะไม่ได้นอนอยู่เฉยๆแล้วก็อ้าปากแล้วก็รอให้เหยื่อเข้าปาก
ไม่ได้เป็นตัวสล็อต
ใช่แต่ว่า
อ่า
ผมอาจจะเป็นปลาที่ ว่ายทวนน้ำอยู่กับที่เฉยๆแล้ว
อืม
สิ่งที่ลอยตามน้ำมาผมจะดูว่ามันมีอะไรที่มัน
อืม
สามารถเข้าปากผมได้บ้างผมเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อืมเข้า เข้าใจละมันก็คือความสุขุมขึ้นของวัยแหละ
ใช่ผมผมจะ
มันคือ
ผมผมไม่ถึงขั้นแบบไปหาว่า
อ่า
กูต้องหาแล้วเว้ยกูต้องดูแล้วว่าอะไรที่กูอยากทำเนี่ยกูจะไปดูว่า
อ่า
มีมีอะไรที่กูอยากทำบ้างไม่แต่ว่า คือ เราอะแค่เราไม่ได้อยู่นอนนิ่งๆเฉยๆแต่เราใช้ชีวิตให้แบบเหมือนปกติทั่วไปเจอคนนู่นนี่เอ่อมีความสนใจเรื่องนู้นนี้บ้าง แบบมีอะไรผ่านเข้ามาแวะดูบ้างมีอะไรผ่านเข้ามาชะโงกดูบ้างแล้วดูแล้วแบบมันจะเจอเองอะเอ้ยไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละที่มันเหมาะกับเราเนี่ยลองดิลองดิอะไรอย่างนั้นผมเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อืม อืม ก็คือเป็นจอมยุทธที่แบบเก่งกล้าแก่ขึ้นแหละแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปรมาจารย์ขนาดนี้
เออใช่ อะไรอย่างนั้นคือใช่แค่แค่ว่าอย่ายืนเฉยๆแล้วก็มองมันผ่านไปแค่นั้นแต่มองมันผ่านมาชะโงกดูบ้างว่ามีอะไรที่น่าสนใจ
อืม อืมอืมอืมเรามองน้องอ่ะที่ค่อยๆเติบโตขึ้นทุกปีอ่ะแล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้างไหม
อื
เพราะว่าเราคุกคีกันมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมแล้วพอเขาเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆผมว่าผมว่ามันต้องมีแง่มุมบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเออเราไม่เคย
ม อ่าฮะ
ถ้าเป็นเราอะเราไม่เคยเห็นตัวเองอย่างเงี้ย
อ๋อ เออใช้คำว่าเรียนรู้ไหมอะมันก็มันก็มีสิ่งต่างๆที่แบบเรา ผมว่ามันอาจจะเป็นเรียกว่าอะไรสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้รู้จักชีวิตของมนุษย์มากขึ้น
อืม
และอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ดีให้เราในวันหนึ่งที่เราอาจจะเป็นพ่อคน
อืม
เราอาจจะได้
อืม
เรียนรู้เช่นเราเห็นน้องมันก็ยังก็ยังก็ยังเป็นเด็ก
อืม
พอมันโตขึ้นมาเราก็ยังนึกว่ามันเป็นเด็กแต่ว่าเราดันลืมไปว่าอ๋อ
อืม
มันนี่มันโตมันก็มาโตขึ้นมาพร้อมความคิดของมันที่มันต้องมีมีความคิดเป็นของตัวเองเหมือนกันนะ
อืมอืม
เราไปยุ่งกับมันทุกอย่างไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมมีคนมีคนมักจะพูดว่าเราอ่ะควรคีปความเป็นเด็กในตัวเองเอาไว้ ซึ่งไอไอความหมายเนี่ยสำหรับตัวคุณบอยอ่ะคุณบอยตีความไว้ว่ายังไงบ้างฮะ
ก็ผมว่ามันคือสิ่งที่ผมเป็นอยู่นะ
อ่า
แล้วก็ มันมีหลาย ๆ ครั้งที่ ผมกับเพื่อนๆอ่ะ
อืม
เพื่อนๆสมัยมปลายซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกลุ่มสนิทอ่ะ แบบพูดกันบ่อยๆก็คือแบบ พวกมึงรู้สึกไหมว่าเราแม่ง ยังเหมือนเป็นเด็กอยู่เลยอ่ะ ยัง <laughs> บางทีเราแบบคุยกันเรื่องอะไรแบบ กากๆเกรียนๆอยู่อยู่ในกลุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังแซวกันเองว่าแบบนี่พวกมึงโตกันแล้วหรือยังวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
คือ ไอไออย่างที่พี่บอกว่า คนเรามันควรจะมีสิ่งเด็กอยู่ในตัว มัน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 ควรมีอ่ะมันคือมุมของความสดใสในการใช้ชีวิตอ่ะ
อืม
เออ
อืมอืม
คือคนเราอ่ะมันมีหน้าที่ในการที่จะต้องเติบโต มีหน้าที่ของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆต้องทำงานต้อง ต้องอะไรก็ตามอ่ะมีความรับผิดชอบไอ้พวกเนี้ยมัน
หาเลี้ยงครอบครัวต่างๆอ่า
หมายถึงว่าครอบครัวคือสิ่งที่มาเติมเต็มให้ชีวิตมีความสุขแต่ว่าหมายถึงส่วนที่เป็นหน้าที่ของเราอ่ะง่ายๆก็คือทุกวันเนี้ยการทำงานการหน้าที่รับผิดชอบอ่ะมันคือส่วนจริงจังส่วนความเครียดของชีวิตอ่ะ เพราะนั้นเราต้องมีส่วนที่เป็น ความสดใสของเราอยู่ในตัวเราเนี่ยก็คือมุมเด็กนี่แหละ
อืม
ที่จะทำให้แบบเราเดินต่อไปได้ที่เราไม่ต้องไปจมอยู่กับความเครียดตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งผมผมว่าผมมีตรงนั้นเยอะ
งั้นขอคำแนะนำให้กับคนฟังว่าสำหรับคนที่เขา ทำวัยเด็กในตัวหายไปอะไรเงี้ยเขาจะเรียกเด็กคนนั้นกลับมาได้ยังไงให้เราแบบ
<laughs> ครับ
สดใสร่าเริงมีพลังอีกครั้งอะไรเงี้ย
เออ เออ คือ จะเรียกเรียกกลับมายังไงอ่ะ
อืม
ก็ลองผมว่า ถ้าถ้าให้คำแนะนำนะผมว่าลองลองมองไปถึงในลองนึกย้อนกลับไปก็ได้บางทีเราอาจจะลืมจุดตรงนี้ไปว่า เรา เมื่อ ในอดีตในจุดจุดหนึ่งเราเราก็ยังเราเราเคยเป็นแค่คนคนหนึ่งที่ ชีวิตมันไม่ต้องคิดอะไรเลยนอกจาก เอ่อตื่นขึ้นมาแล้วก็กินแล้วก็เล่น นอนกินเล่นนอนมันคือความสุขที่ ที่เนี่ยมันคือความสุขจริงๆของของชีวิตแต่ว่าแค่ทุกวันเนี้ย คนเรามันก็ต้องเติบโตขึ้นมาพร้อมบทบาทหน้าที่ ที่ที่มันต้องมี แต่ว่า เออ มันก็เหมือนกับว่าเป็นการที่ไม่อยากให้ลืมว่าความจริงแล้วตัวตนจริงๆเราอะ เป็นยังไงไม่ ไม่อยากให้ชีวิตทุกอย่างที่มันมากดทับเราทุกวันนี้มันมาบดบังตัวตนจริงๆของเราให้มันหายไปลองลองลองย้อนกลับไปดูว่า มันอาจจะจำไม่ได้ก็ได้นะพี่แต่ว่าผมว่ามันมันต้องมีอ่ะคืออย่างทุกวันเนี้ย
อืม
ให้ย้อนกลับไปว่าเด็กๆผมเป็นยังไงตอนนั้นผมจำภาพตัวเองไม่ได้แต่ว่าผมยังจำโมเมนต์ได้ว่าผมเคยวิ่งเล่นกับเพื่อนแล้วมัน เคยเนี่ยวิ่งเอาปืนฉีดน้ำฉีดในซอย กับเพื่อนๆตัวเปียกหมดเลย จำได้แค่นั้นแล้วเฮ้ยมันสนุกว่ะ
อืมอืม
เออมันมัน happy มันมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วผมเชื่อว่าคนเราอะต่อให้อายุมากแค่ไหนอะความสุขตรงนั้นอะมันมีอยู่ในตัวเสมอแหละแต่ว่าเราอะจะเรียกมันขึ้นมาหรือเปล่า หรือเราจะมองแค่ว่า <laughs> ชีวิตชีวิตกูมีแค่งานมีอะไรที่เครียดที่กูต้องทำอะไรเงี้ยเออผมว่ามันอยู่ที่มุมมองนะว่า เราจะมองกลับไปดูเห็นความสุขของเราหรือเปล่าลองลองกลับไปมองบ้างครับมองกลับไปมองบ้างแล้วในบางทีเราเรา อาจจะได้รู้ว่าชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่ฝั่งนั้นเรามีฝั่งนี้ด้วย
อืมขอบคุณมากครับยอดเยี่ยมมากเลยครับ
ครับ